พี่วุฒิเคยเจอพระราคาสูงในที่ที่ไม่น่าเชื่อที่สุดไหม
โอ้เจอบ่อย เอาหลายๆเคสเล่าแบบสนุกสนุกแล้วกันนะที่จำติดตาเลยเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม แต่จริงๆแล้วสถานที่มันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าแบบว่ามันก็เจ้าของตกใจแล้วกัน ตั้งใจจะไปซื้อพระกับคุณป้า คุณป้าเนี่ยทำข้าวแกงขาย แต่ไปถึงปรากฏว่าพระบ้านป้าน่ะไม่มีอะไรเลยอ่าไม่มีอะไรที่จะพอจะซื้อได้ ซื้อกันได้แค่แบบประมาณ สองหมื่นกว่าบาทอะคือน้อยซื้อกันแค่ สองหมื่นกว่าบาท คือมันเป็นชุมชนอ่ะอ่ามันเป็นชาวบ้านเขาเป็นชาวบ้านอ่ะก็แบบมีลุงข้างบ้านมีพี่น้องอะไรคนรู้จักกันแถวนั้นอ่ะมาช่วยกันทำกับข้าว พอเขารู้ว่าวันนี้ป้าเนี่ยนัดรูดดี้ไว้ว่าจะมาดูพระเขาก็เลยไปหยิบพระที่บ้านมาขาย แล้วขายได้หนึ่งล้านบาท
อืมอึ้งเลย
ตกใจอ่าอันนี้คือคือ พระแพงวันนี้เคยซื้อนะ แต่ถามว่าเคสที่จดจำจริงก็มีเคสเนี่ยถามว่าสถานที่ไหมมันก็ไม่เชิงสถานที่
อืม
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเจอพระแพงอ่าแล้วก็ไปเมื่อสักสี่ปีห้าปีที่แล้ว ก็มีคนมาหาที่ร้าน แล้วก็เป็นคนเก็บขยะไปได้งาช้างมาสมัยก่อนพวกพระที่แกะเป็นงาเนี่ยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์เสกนะเพราะว่างาเนี่ยมีค่าในตัวอยู่แล้ว ไปเก็บมาขยะมาแล้วได้งาเป็นเป็นซามูไรเป็นงาญี่ปุ่นอ่ะปั้นเป็นรูปญี่ปุ่น เป็นรูปเทพญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกกิเมโนพวกอะไรพวกเนี้ยพี่ขายได้สี่แสนกว่าบาทซื้อไปสองแสนแปดแล้วก็ซอยขายได้สี่แสนกว่าบาท แต่คนเก็บขยะเนี่ยว้าวว่าสองแสนแปดอ่ะคือเขาดีใจเขาแบบว่า พูดตรงๆนะคือทำงานปีนึงอ่ะยังไม่มีเงินเก็บเป็นแสนเอางี้ดีกว่าใช้จ่ายไปวันๆนะแต่คืออันเนี้ยเปลี่ยนชีวิตเขาเลยเขาบอกว่าไม่ต้องรอเกษียณเลยเขาเปลี่ยนชีวิตจริงๆเลยแต่ว่าคนเก็บขยะเราลองนึกภาพคนเก็บขยะดูเราไม่ได้ไปดูถูกว่าอาชีพเก็บขยะมันไร้เงินไร้อะไรนะแต่คือคนเก็บขยะน่ะเขามีสวัสดิการดีแต่ว่าเงินเดือนเขาไม่ได้สูงนะแต่สวัสดิการเขาเยอะ ยังไม่นับที่ว่าเขาไม่เจอพระอีกนะเพราะบางบ้านเนี่ยเวลาเขาซื้อบ้านต่อกันเขาเหมาบ้านหรือว่าสามีเสียเนี่ยบางทีคนไม่ได้สนใจพระไม่ได้คิดว่าอันนี้คือของมีค่าอะไรเขาก็เก็บใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้ง อ่าอันนี้ถามจากคนที่เคยเก็บขยะเขาบอกว่าผมก็จะคอยดูขยะแล้วก็เอามาแยกเหล็กแยกอะไรก็ขายได้อีกเขาก็จะมีสัมปทานขายกันอันนั้นเป็นเรื่องลึกละอ่าแต่บางคนเนี่ยที่มีความรู้เรื่องพระเรื่องอะไรเขาก็จะแยกพระเศษเงินเศษทองอะไรพวกนี้มีเขาบอกเขาได้กันประจำนะ เดือนนึงเนี่ยบางคนเนี่ยเก่งๆเนี่ยได้เกินเงินเดือนอีกนะ อ่าหลังจากที่ว่าไปสกรีนคัดจากขยะที่เก็บแล้วอ่ะเนี่ยพระพระเนี่ยมันอัศจรรย์อย่างเงี้ยเออไม่ใช่ว่ามหัศจรรย์ซื้อร้อยขายล้านนะแต่ว่าบางทีมันเกิดกับทุกคนไม่จำเป็นต้องกับเซียนนะแม้กระทั่งกับชาวบ้านเองเนี่ยที่พี่ชอบพูดอยู่ตลอดว่าซื้อสะดุ้งซื้อสะดุ้งเนี่ยมันมันมีลักษณะอย่างเนี้ยไอ้คำสะดุ้งเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ๊ยดีใจร้องไห้เลยมันเออแต่สะดุ้งแววตาเราก็รู้แล้วเขาตกใจแล้วก็อีกบ้านหนึ่งก็บ้านนี้คือบ้านเป็นคนไม่มีตังค์ใช้คำนี้เลยดีกว่าคือสามีเสียเราอย่างนี้ดีกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงก็คือไม่ได้ยากจนหรอกแต่ก็คือว่าสามีเนี่ยก็เดือนชนเดือนอ่ะเออเออก็คือไม่จนแต่ก็ไม่ได้รวยอ่ะเออแล้ววันหนึ่งที่สามีเสียด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในครอบครัวตอนที่สามียังอยู่เนี่ย ก็เป็นคนธรรมดากินข้าวเดือนนึงกินข้าวนอกบ้านครั้งหนึ่งคือไม่ได้อัตคัดแต่ก็ไม่ได้สบายพอวันที่สามีเสียนะก็เห็นว่าสามีเนี่ยชอบเก็บพระไว้ทั้งชีวิตเลยเห็นพระตัวเองเก๊เปล่าก็ไม่รู้เลยส่วนสามีไปโดนเขาหลอกมาหรือเปล่าหรืออาจจะขายได้แสนหนึ่งสองแสนหรือเปล่าก็ก็ ก็ภาวนาก็ขอให้มันได้บ้างอ่ะห้าหมื่นสามหมื่นก็เอาอ่ะเออ
อืมอืม
เพราะว่าคิดว่าพระแฟนเนี่ยคงจะไม่มีพระแพงหรอกเพราะแฟนทำงานทั่วไปทำงานบริษัททั่วไปจะเอาตังค์ที่ไหนไปเช่าพระก็คงไม่มีพระแพงอะไรหรอกก็คิดอย่างนี้นะเข้าใจว่าเฮ้ยก็ในเมื่อบางเดือนเรายังช็อตเงินเลยบางเดือนเราก็ใช้ตังค์หมดเงินเก็บเราตอนตายเนี่ยก็มีเงินเก็บอยู่แค่สองแสนมีประกงประกันอะไรก็รวมได้แค่หกเจ็ดแสนก็คิดว่าหน้าพระดูจากฐานะแล้วกันดูจากฐานะของความเป็นอยู่แล้วนะสามีก็คงจะมีพระแสนแต่ปรากฏว่าพระขายได้สี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ล้านแต่ไม่ใช่องค์เดียวสี่ล้านนะเป็นองค์ละ
ก็คือรวมๆทั้งหมดของบ้านเขา
องค์ละเจ็ดหมื่นองค์ละห้าพันองค์ละแปดหมื่นองค์ละสองหมื่นอ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
สี่ล้าน
ที่ครอบครัวแต่คัดเด็กก็เพราะสามีเอาเงินไปเช่าพระหมด
เอาเงินไปซื้อพระ
ใช่ เออภรรยา
อ๋อจริงๆอะสามีมีรายได้มากกว่านั้นแต่เอาไปเช่าพระเก็บไว้
ใช่ อ่าภรรยาไม่รู้เรื่องภรรยาก็เลยเข้าใจว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีฐานะประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้เคยสนใจไม่เคยถามไงว่าเช่าพระอะไรมา
เออ อืมอืมอืม
เช่าอะไรขายอะไรยังไงไม่เคยรู้เรื่องอ่าแล้วด้วยความที่สามีเนี่ยเก็บพระมาตั้งแต่อายุยี่สิบ สามสิบเก็บตั้งแต่ก่อนที่จะมาแต่งงานกันอ่ะ
อืมอืม
เขาก็สะสมมาเรื่อยอ่ะ ไอตอนที่เขาสะสมเนี่ยตอนยี่สิบปีแล้วนะมูลค่ามันอาจจะแค่ห้าหมื่น
อืม
นึกออกว่าแต่ตอนนี้มันมูลค่ามัน ห้าแสนอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่ามีตังค์เป็นสี่ล้านห้าล้านเลยแต่เขาเก็บเนี่ยทุนเขาห้าหมื่นอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มูลค่ามันห้าแสนแล้วทองที่เขาทำไว้ทองเลี่ยมพระบางองค์เนี่ยเขาทำไว้ไหมทองบาทละแปดพันบาทละหมื่นแค่ทองแม่งก็ขึ้นมาสิบเท่าตัวแล้ว
อืม อืม
ถูกไหมบ้านนี้แกะทองขายอย่างเดียวอะเกือบล้านแล้วแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาไม่รู้นะเขาประเมินทองไม่ออกเขาไม่รู้ว่าทองกรอบพระจริงมันขายได้อะไรเขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ด้วยว่าเป็นทองจริงทองอะไรเงี้ยคือคือเขาดูไม่เป็นเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แบบไม่น่าจะเจอ
อืมอืมอืม อืม อืมอึ้งจริง
ถูกไหม อ่าแล้วแม้กระทั่งตัวเจ้าของเขาก็อึ้งเพราะว่าเขาเขาก็ดูจากฐานะเขาเขาไม่คิดหรอกว่าพระในบ้านเขามันสี่ล้านอ่ะ
เออเออ
ถูกไหมสี่ล้านไม่ใช่สี่ล้านเนี่ยนะสี่ล้านนี่ขายจริงขายได้เกือบห้าล้านนะ
อืม
คือพี่ซื้อเขาสี่ล้านนะมูลค่าจริงเกือบห้าล้านนะถ้าขายอ่ะใช่ไหมคือคนเก็บพระเนี่ยพี่อธิบายเพิ่มเติมคนพระเนี่ยซื้อเนี่ยบางคนเฮ้ยทำซื้อยังไงกำไรคือถ้าซื้อสมัยก่อนมันกำไรแต่ที่ขาดทุนกันเนี่ยเพราะว่าซื้อปีที่แล้วแล้วขายปีนี้
อืม อืม อืมอืม
ซื้อมาสามปีที่แล้วแล้วทนทนไม่ไหวก็ขายก่อนอย่างเงี้ยมันขาดทุน
เหมือนซื้อเก็บสั้น
แต่ถ้าคนที่ ใช่แต่ละคนที่เก็บจริงๆเลยนะที่เก็บจริงๆแล้วเก็บพระเป็นนะแล้วรู้ว่าพระอะไรเล่นนะ ถ้าเก็บตั้งแต่สามสิบปีสี่สิบปีแล้วอ่ะกำไรเป็นสิบเท่าตัวหมด
อืม
เกือบหมดอ่ะไม่หมดก็เกือบหมดอ่ะเพราะว่าไปเจอน่ะอ่ะแล้วก็มีอุ้ยมีบ่อย
อืม
มีบ่อยบางทีก็มาแบบ แม่ค้าขายส้มตำอะไรเงี้ยแต่พระมันมันอาจจะไม่ได้องค์เป็นล้านอะไรเหมือนที่เราเคยฟังกันนะ
อืม
แต่แบบไอ้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ยมันเจอบ่อย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงว่าบ้านนี้แม่งมีพระเจ็ดหมื่น
อืมอืม
แปดหมื่นอะไรเงี้ยเออแบบองค์เดียวเลยเจอองค์เดียวเลยในในพระที่เขาเอามาให้เราคัดอะ
ใครไปคิดว่าของ
แต่ไอ้แบบว่าแบบไอ้แบบเจอขอทานเลยแล้วขายได้สิบล้านอะไรเงี้ยซื้ออย่างนั้นไม่เคยแต่เออชีวิตจริงมันก็แค่นี้เนี่ยมันแต่มันเจอบ่อยอ่าแต่ถามว่าแบบแต่ว่าไอ้ไอ้ที่แบบเจ็ดหมื่นห้าหมื่นสี่แสนอะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่อง
อืม
ที่ที่เกิดขึ้นจริงได้อย่างเงี้ยเล่ากันได้อ่ะก็จะประมาณนี้
อืม โอเคค่ะ